คุณผู้ชมครับวันนี้คอลัมน์คนปลายซอยของคุณเปลวสีเงินนะครับมาในชื่อบทความว่าล่องใต้ไปฟังเสียงฮาครับ คุณเปลวเริ่มต้นบทความนะครับบอกว่าเมื่อวานไม่ได้คุยกัน ตารางบินเดิมจะถึงดอนเมือง 6 โมงเย็นแต่สายการบินเขารวมไฟลต์ก็เลยปาเข้าไป 2 ทุ่ม กลับบ้านคุยทางโทรจิตดีกว่า สนามบินแน่นทั้งต้นทางปลายทางหาดใหญ่สงขลาปัตตานีกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมตลาดร้านค้าคึกคักด้วยผู้คนทั้งไทยและก็มาเล นึกว่าจะเจอฝน แต่สับหลีกไปมาตกที่หาดใหญ่ผมไหว้หลวงพ่อทวดเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวอยู่ปัตตานี รุ่งขึ้นตกที่ปัตตานีแต่ผมออกจากปัตตานีไปเยี่ยมนางเงือกที่หาดสมิหลาสงขลา สรุปแล้วรอดฝน ที่ไม่รอดก็คือใต้ไม่ว่าที่ไหนตอนไหนร้อนตับแลบเสมอภาคพระราดอนภาพเท่ากันหมด เลยจะนะมาหน่อยเข้าเขตสงขลาเห็นป้ายทางเข้าบ้านนิพนธ์บุญญามณีนึกจะแวะเข้าไปขอบคุณซะแล้วที่ส่งปลาเค็มตากใบมาให้เจริญอาหารตอนเอเปก แต่นึกไปนึกมา กลัวเข้าไปขากลับจะมีปลาเค็มตากใบกระโดดตามขึ้นเรือบินกลับมาอีกตัวละร่วมพันฉะนั้นอย่าดีกว่า คุณเปลวบอกว่าไปปัตตานีถ้าขี้เกียจไปกินอาหารตามร้านขอแนะเลย ห้องอาหารที่โรงแรม CS นั่นแหละเลิศที่สุดในปัตตภีโดยเฉพาะข้าวยำในภาคใต้อร่อยทุกที่ก็จริงแต่เมื่อเทียบกับที่ CS อร่อยทุกที่จบบริบูรณ์ที่ CS ที่เดียว เห็นการพลิกฟื้นชนิดแข็งแรงของภาคใต้แล้วก็ดีใจแทนพี่น้องชาวใต้และร้านค้าร้านขายทั้งหมด ฟื้นไม่ฟื้นก็คิดดูขนาดโทรไปจองโรงแรมล่วงหน้าเป็นครึ่งเดือนที่หาดใหญ่เขาบอกว่าเต็มหมดและเต็มยาว ผมก็เลยอดเห็นสภาพกลางคืนว่านักท่องเที่ยวจะขนาดไหน แต่ขนาดเลาะเลียบไปตอนกลางวันคราบชีวิตชีวาก็ยังไม่ราจาง การลงทุนสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแปลกหูแปลกตาความเป็นหัวเมืองใหญ่ทางใต้ของหาดใหญ่ไม่ต่างกับภาคเหนือที่เชียงใหม่ เห็นก็ปลื้มครับ ทางใต้พี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่คือจากมาเลมาเที่ยวมากินอาหารพื้นบ้านมาพักผ่อนทั้งค้าขายทั้งอยู่ร่วมกันสมัครสมานกลมเกลียว ศาสนาที่ไม่ทำให้คนแบ่งแยกกันนั่นแหละคือแก่นแท้ของคำสอนแต่ละศาสนาที่แท้จริง ขับเน้นประเทศไทยเป็นเมืองคนอารยะสานติด้วยศาสตร์ที่เข้าถึงโดยเฉพาะไทยพุทธไทยมุสลิม หาดสมิหลาได้รับการยกเครื่องกลับมาเป็นสาวสะพรั่งอีกครั้ง สองฟากถนนยาวเป็นกิโลกิโลรถนักท่องเที่ยวทั้งในถิ่นและต่างถิ่นจอดเรียงรายเป็นพรึดผมไปทุกที่ไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้มา 4-5 ปีแล้ว คำว่านักราพลิกตื่นการทำมาหากินพลิกฟื้นชาวประชาหน้าใสกลับมาครบถ้วนเท่าที่ขี่ม้าเลียบค่ายสังเกตดูไม่มีคำอื่นจะพูดนอกจากปลื้มแล้วก็ดีใจ สดับตรับฟังเสียงชาวบ้านเขาว่าไงกันบ้างในสภาพปัจจุบัน คนใต้อึดทนมีความเข้าใจปัญหาบ้านเมืองและสภาพเศรษฐกิจอยู่แล้ว ปกติก็ไม่เป็นคนขี้บ่นจุกจิกแต่ตอนนี้หลังจากรัฐบาลคลายมาตรการควบคุมโควิดเปิดการท่องเที่ยวเขามีแต่รอยยิ้ม ถามถึงด้านการเมืองเขาบอกว่าหลังจากเอเปกคะแนนนิยมลุงตู่ในภาคใต้พุ่งจูดอ้อลืมบอกของดีเมืองใต้อีกอย่างตอนนี้ส้มโชกุนที่ยะลาเริ่มทยอยออกตลาดแล้ว คุณพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศบาลนครยะลานำรุ่นแรกมาให้ชิมที่วัดช้างให้ตอนแรกหนักใจให้มากล่องเบ้อเร่อแล้วจะแบกกลับได้ไงค่าน้ำหนักเครื่องบินก็เป็นพันแล้ว ขึ้นรถจากวัดช้างให้ไปยังไม่ทันถึงศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว จากหนักใจเป็นเสียดาย ชิมคนละลูกชิมไปชิมมาทั้งกล่องใหญ่ เหลือแย่งกันใส่กระเป๋ากลับบ้านคนละ 3-4 ใบ ของข้าวหวานในเปรี้ยวเปรี้ยวในหวานแต่ละกลีบฉ่ำไม่มีฟ้าม แกะใส่ปากนี้รสซาบซ่านจี๊ดร้าวไปทั่วกรามแล้วหวานประโลมลิ้นจนตะกรามกินกันเหมือนปีศาจโชกุนเข้าสิง มีที่เดียวในภาคใต้เฉพาะตอนนี้เป็นรุ่นเตรียมต้อนรับตรุษจีนปี 66 ผลใหญ่เต่งตึงกิโลละ100 กว่าบาทถ้าไม่จองต้องทำใจว่าไรวาสนาได้ลิ้มลอง1 ใน 11ของดีเมืองยะลาที่นายกพงศักดิ์เป็นประกัน นั่งรถเห็นข้างทางน่าจะเป็นแถวเทพามีแม่ค้าตั้งแผงขายอาหารแห้งประเภทของทะเลเรียกว่าสารพัดปลาแห้งเลยแวะอุดหนุนเป็นร้านค้าพี่น้องไทยมุสลิม กะจะซื้อหอยเสียบแห้งไปทอดกินกับข้าวต้ม แม่ค้าหายไปพักถือถุงพลาสติกเล็กๆมา 4-5 ถุงส่งให้บอกว่าหอยเสียบผมก็งง หอยเสียบสงขลาทำไมหน้าตามันไม่เหมือนหอยเสียบแม่กลองบ้านผมคือของเขาตัวเล็กๆเหมือนหอยตะพง ดองเค็มบอกว่ากินสดๆแบบนี้เลยมันคนละเผ่าพันธุ์หอยเสียบแม่กลอง ที่ตัวมันหอยหลอดแต่สั้นกว่าตากแห้งต้องเอาไปทอดน้ำมันหรือคั่วในกระทะ ซื้อไปซื้อมากะว่าพอถือขึ้นเครื่อง คนขายชาวมุสลิมขายเก่งเอานั่นมาเสนอเอานี่มาเสนอเธอบอกหรอยทั้งนั้นหรอยไปหรอยมาต้องแพ็คใส่ลังเอาไปส่งทาง Flash Express แทนหิ้วกลับค่าส่งของ100 กว่าบาทมันก็คุ้มแล้วก็สะดวกดี ความจริงผมไม่ได้ทำครัวหรอกมื้อเช้ามื้อเที่ยงรวบยอดก๋วยเตี๋ยว1 ชามเป็นอาหารหลักเย็นตามอัธยาศัยเพราะอยู่โรงพิมพ์สุดแต่วันนี้ใครจะเอามาใส่บาตรให้กินถ้าไม่มีก็ข้าวต้มยืนพื้น แต่ที่ซื้อมาเป็นลังอยากอุดหนุนร้านค้าชาวบ้านเป็นหลัก ร้านย่านไหนอร่อยไม่อร่อยก็จำไว้เพราะต้องไปทุกปี ย่านไหนคุณภาพดีอัธยาศัยใจคอดีปีหน้าก็แวะอุดหนุนนี่เป็นความสุขอย่างหนึ่งของผม ไปใต้เที่ยวนี้ค่อนข้างไปเร็วกลับเร็วจึงจับชีพจรเมืองได้ไม่ครบ บอกได้แต่ภาพรวมเท่าที่ตาเห็น แต่เท่าที่เห็นเทียบกับในหลายปีก่อนแค่นี้ก็ชื่นใจเหลือหลายว่าบ้านเมืองไทยการทำมาหากินชาวบ้านและการค้ากลับมาแล้วจะบอกว่านี่คือความสำเร็จในการบริหารปัญหาสังคมประเทศของรัฐบาลประยุทธ์ก็จะว่ายอกันจนกระดกมากไป เอางี้ดีกว่าเปลี่ยนเป็นว่า นี่เป็นผลมาจากความล้มเหลวที่สำเร็จของฝ่ายค้านในการไล่บี้ไล่ตีไล่กระทืบรัฐบาลประยุทธ์ จนบ้านเมืองมีวันนี้ คือวันที่เพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้านทั้งในสภานอกสภาขนานไปกับขบวนการ3 นิ้ว ไล่รัฐบาลถล่มเมืองจนครบเทอม4 ปี โดยรัฐบาลประยุทธ์ ไม่บุบไม่เสื่อมสลายมีแต่ชื่อเสียงและผลงานขจรกระจายทั้งในแล้วก็นอกประเทศ นับเป็นความสำเร็จในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่มีคุณภาพเป็นเกียรติประวัติยาวนาน4+4 ปีของเพื่อไทย ขี้เถ้า ขัดทองได้เปล่งปลั่งฉันใด เพื่อไทยขัดเกือกนายกประยุทธ์ได้มันวับฉันนั้น ตอนนี้เพื่อไทยน่าจะเหนื่อยหน่อยนะกับการไล่งับเงานายกประยุทธ์ในสนามการเมือง ไม่รู้จะไปโผล่ที่ไหนจ้องไปที่พลังประชารัฐพอเงื้อไม้หน้าสามเอ้าพลุบหายจะไปโผล่ที่รวมไทยสร้างชาติ ครั้นไปดักจองที่รวมไทยสร้างชาติก็เหมือนประหลอดเหล็กไหลปลิ้นไปโผล่พลังประชารัฐซะอีกแล้ว ทำเอาลุงป้อมขำหัวเราะตาหยีพุงกระเพื่อม ก็พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติพรรคเดียวกัน พลุบนั่นโผล่นี่หลอกให้มึงหัวหมุนตาลายจนแลนสไลด์หงายท้องแอ่งแมงแล่นนั่นไง ไอ้ควายผูกโบแดง เลือกตั้งปี 62 เพื่อไทยยังมีไทยรักษาชาติ แล้วเลือกตั้งปี 66 พลังประชารัฐจะมีรวมไทยสร้างชาติบ้างไม่ได้หรือไง แต่ไม่มักใหญ่ไฟสูงจนฟ้าผ่าควายตายยกคอกหรอกนะ สรุปแล้ว ตอนนี้ถูกนายกโง่ยับซ้ายยับขวาจนดอกรักสัตว์แสนรู้ยืนเซ่อเป็นเป้านิ่งกลางเวทีครางหงิงหงิงยุบสภายุบสภายุบสภา ไล่เข้ามา4 ปีสุดท้ายหมดปัญญากอดขาเป่าปี่ร้องขอชีวิตให้เขายุบสภา ตบมือให้เพื่อไทยฝ่ายค้านเขาหน่อยสิครับ จะมัวหากรามค้างกันอยู่ทำไม เสียมารยาทสลิ่มหมดนะ คอลัมน์คนปลายซอยโดยคุณเปลวสีเงินครับ